เวลาได้ตะไคร้มาเด้อค่ะ ก็ตัดประมาณสองนิ้วนะคะ มันก็สิออกหากประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็หากมันก็สิออกแล้วค่ะ แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่สภาพภาวะอากาศของแต่ละรัฐเด้อ อันนี้คือวอชิงตันมันก็สิอากาศเย็นๆเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็สิเอาปลูกแล้วเนาะค่ะ ก็คือเอา เอาแช่น้ำไว้ในกะละมังแบบนี้เนาะค่ะวิเฮีย ที่นี่ เอ่อ สำหรับต้น อ่า เดี๋ยวให้เบิ้งต้นอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้น อ่า อันนี้เศรษฐีเรือนในนะคะ นี่คือเศรษนี่คือเศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในนี่สิเอาแช่ไว้อีกจักหน่อย ไว้ให้หากยาวก็นี่อีกจักหน่อยเนาะค่ะ จังสิเอาลงปลูกในกระถาง เพื่อ ประดับบ้านเนาะค่ะ หรือว่า ถ้ามีคนซื้อก็ขายเนาะค่ะ มันเป็นต้นไม้มงคลเนาะค่ะ มันเป็นพืชมงคล ปลูกไว้ในบ้านมันสิมีอยู่นี่เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ที่เอามานั่นนะคะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเอาแช่น้ำไว้ก่อนมื้อนี้สิปลูกตั้งแต่ตะไคร้เนาะค่ะ อยู่วอชิงตันนี่ ปลูกตะไคร้ก็ได้ขายเด้อค่ะ ปลูกตะไคร้ก็ได้ขายหรือว่าปลูกเอ่อ หรือว่าเฮาปลูกต้นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนี่ก็ได้ขายเด้อค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะที่มาไปหาตามไปหาเบิ่งตามร้านขายเอ่อตามโฮมดีโปอหย่างแบบนี้ก็บ่มีเนาะค่ะ
แล้วที่เห็นก็เป็นหัวตะไคร้ที่เอาออกจาก กะมังเมื่อกี้ล่ะค่ะ เราเอามาเลือกเนาะค่ะว่าถ้า อันใดรากมันยาวเราก็เอาปลูก อันใดรากมันบ่ทันได้ยาวพอเราก็เอาแช่น้ำไว้คือเก่านั่นล่ะค่ะ ที่จริงการปลูกตะไคร้ก็คือ หนึ่งหัวปลูกประมาณครึ่งเมตรเนาะค่ะกอตะไคร้เขาจั่งสิใหญ่ แล้วก็ที่ปลูกที่เห็นปลูกถี่ๆเพราะว่าเราบ่มีพื้นที่เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมีพื้นที่ก็ปลูกห่างๆตะไคร้จั่งสิได้กอใหญ่หัวใหญ่เนาะค่ะ ตะไคร้นี่ต้องปลูกไว้กลางแจ้งเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้ต้องการน้ำหลายปานใดเด้อค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทางบ้านหน่อยเด้อค่ะ ถ้าไผสนใจตะไคร้เด้อค่ะ ทางบ้านก็ปลูกตะไคร้ขายเด้อค่ะ หรือว่าสนใจน้องหมา ฮัสกี้เด้อค่ะ หรือว่าโกลเด้นก็ติดต่อไป ทางฟาร์มคุณอเนกขอนแก่นอยู่หน้าอาเบ้าเด้อค่ะหน้าเกี่ยวกับหลังบ้านนั่นแหละค่ะ สิเป็นลิงก์ของ Facebook กะแล้วก็มีเบอร์โทรพร้อม ก็ฝากข้อความไว้ได้เด้อค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าผู้ใดรักการปลูกชอบคลิปวิดีโอก็กดไลค์ให้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ